ไปแล้ว
ถ้ามันไม่คุย เดี๋ยวเอาแม่งเลย
พี่แบ๊กนั่นแหละคันนั้นแหละพี่แบ๊กคันนั้นแหละ เดี๋ยวไปขุดด้วยไปล้างด้วยไปล้างด้วยไปขุดด้วยไปขุดต่อด้วยพี่แบ๊กตามไปขุดดิ
ต้องหรอไปแค่ไม่กี่คนก็พอแล้วจะยกกันไปเยอะ
แล้วไปเลยหรอ
คุยกับเขาดีๆ
เคลียร์ให้ได้นะ
ได้ครับได้ครับถอดเสื้อแล้วทำงานได้ป่าวะว่า
ไปเปลี่ยนก่อนดีกว่า
พูดแบบไม่มีช่องให้กูเถียง
มันไป
หยิบมีดออกมาฆ่าไม่เหนื่อยไม่ไหว
ตามมันไปนะรอตามมันไป
ถ้ามันไม่เปลี่ยน เก็บมันเลยนะ
ทำไมพี่มันใส่สูตรเราอ่ะ
เฝ้าที่เหลือเฝ้าที่เหลือเฝ้าที่เหลือเฝ้า
ดูก่อนอย่าเพิ่งเช็คก่อนเช็คก่อนเช็คก่อน
ที่เหลือเฝ้าที่เหลือเฝ้า
เดี๋ยวแม่งร้องมันเหลือคนสุดท้าย
เก็บได้เลยไม่ต้องไม่มีร้อง
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลยไม่ต้องมาร้อง
ค้างไว้กดค้างไว้กดค้างไว้ครับ
ใช่
ไม่เอา
ไม่มีใครเอาเลยว่ะ
เบื่อแล้วนะเบื่อแล้วนะถอดเสื้อเอากันเองดีกว่ามา
เอาไปละ
Birthday Happy Happy Birthday ขอบคุณครับขอบคุณครับไปโอนตังมาขอบคุณครับ
ยืนล้อมกันให้ดี แต่ไม่ต้องล้อมมากเป็นตัวอยู่
ยืนแบบนี้แหละ
ฮัลโหลครับ
วอ
พี่แดงมาถึงก็คุยเลย
ก็บอลเท่าๆเลยครับ
7 คนครับ7 คน
แท้
เราเอาเท่าที่เรามีดิมันท้าสุดเราอ่ะมันไม่มีเสียงเรียกร้องเว้ยจริงๆอ่ะ
มันได้แค่สูตรเราถ้ามันชนะแค่นั้น
แล้วคุณจะเอาไงอ่ะ
น่าจะวออ่ะมันต้องวอจริงสุดอ่ะ
ต้องวางชิงสุดด้วยเหรอ
ใช่ครับ
แล้วคุณมีเท่าไหร่คุณอ่ะ
7ครับ7 7 7ไม่ผัดก่อนแล้วก็อาวุธครับ ใครที่ได้บินแรกก่อน ผมว่าให้คนนั้นเลือกดีกว่าอยากเล่นอะไรอ่ะได้สิทธิ์เลือกอ่ะเข้าใจไหม
สรุปเลยก็ได้ครับสรุปเลย
เอา7 7รอบแรกอาวุธรอบ2หมัดเปล่าไม้ผัดเนาะ
ไหนๆเราก็ตีอาวุธกันมาแล้วเราไม่ได้เน้นอาวุธอะ
ถ้าเท่าไปเลยอาวุธ3หมัด3จบ
มันไม่มีอะไรหรอกเชื่อเลย
ถ้างั้นใครได้3ก่อนชนะโอเคป่ะอาวุธ1อาวุธ3หมัด3ไง
อาวุธ3หมัด3แล้วเดี๋ยว
ใครได้3แต้มก่อนชนะ
ถ้าเดี๋ยวก่อนนะอาวุธ3หมัด3ใช่ไหมถ้ามันมาเสมอกันเราค่อยตัดสินทีหนึ่งได้
เด็กขายยาผมเด็กขายยาผมเป็นไงเด็กขายยาผม
ถอยออกมาหน่อย
เอาตีกันเองตายไปหนึ่ง
ที่โดนขี้
ถอยมาหน่อย
โอ้ยเหลือเยอะเนี่ย
4 ต่อ 3 4 ต่อ 3
เด็กขายยาผม
ไปกัน
เรียบร้อยแทงกันเองเฮ้ยเหลือชนะเหลือตัวเดียววะ
ไปต่อยปุ๊บตาย
1 1 1 1
เออ
สวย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 
เพิ่งเริ่มแล้วระวังสนับนะอย่าไปเข้าสนับ
นี่
รถสนับ
โอ้ล่วงหนึ่ง
โอ้โหสวย
ที่โดนขี้
ผมโดนลุมไปเนี่ยสนับสองตัว
ตัว3-1ลูก้า
สนับสองตัวปับปับปับ
เอาขวาเข้าขวาเข้าขวาเข้าขวา
รวม
สองละสอง
หลังเข้าอีกตัวใจเย็นอย่ารวมอย่ารวมอย่ารวมใจเย็น
จะตาย
หมดแล้วสองสวย
สอง
เอ้าอะไร
แพ้น่ะแพ้
ตัวเดียวอย่ารู้
เออ
มันถอดกันหมดมันถอดกันหมด
อยู่หนึ่ง
มีหลังพี่มีหลังระดับขยับมัน
สี่ตัวสี่ตัว
เป็นด้านหลังไหมเย้โคตรเฟี้ยว
เย็นเย็นโอเค
เออ
โอ้โหเรียกโดนไม้ตีเดียวตาย
โอ้สองอ่ะ
ไม่
เจ็บสอง